Blue join stream.
ไม่เยอะเลย
อะไร
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Oh man, I just want to run off and leave you here. If I do that, I'll get beat up by my bros. So I really
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อืม
โทรรวม โอ้เดี๋ยว เอาไงดีเอ่ย ให้มันอะไร โอเค โอ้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  สวัสดีค่ะคุณอะไรวะ สวัสดีทุกคนที่มาร่วมด้วยนะครับ นี่คือเกม Dragon Raja เรื่อง เด็กแล้วอะ <laughs> โอ้ my freaking god โอเค อุ๊บ นี้กำลังจะมาเก็บเลเวลถึงเลเวล53อยู่ ถ้าใครเล่นเกมนี้บอกเราด้วยเราอยากเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวจะมีคนมาไอ้นะร่วมสู้ด้วยก็คงจะดี สู้คนเดียวมันไม่ไหวไง โอ้ อึ๊บ โอ้ โอ้ โอ้จะตายเนี่ยโอ้ โอ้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 โอเคขอบคุณ วู้ ไป ไปโอ้ยังมีอีก โอ้ วูฟ วูฟอุ๊บ โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ระวังระวัง เราจริงๆเราเล่นไม่ค่อยเก่งหรอก มั้ง โอ้ โอ้ อุ๊บ ตีมันเพื่อน ตีมัน อุ๊บ ชุบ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 โอ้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 เจ็บเจ็บเจ็บ ouch โอ้ โอ้ยอย่าฉันอย่าเข้ามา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  อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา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  อุฟ อุฟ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  อุฟ โอ้มัน4 ทุ่มแล้วนี่นะเดี๋ยวช่างมันเถอะ โอ้ ลาบ อะไรกะ โอ้อยู่นั่นนี่เอง โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้ my god อู้ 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 นี่มันตัวอีหยังน่ะ 5S ซะด้วย 1 2 3หยุดโอเค ย้ายทันย้ายทัน โอ้ โอ้ โอ้โอเคแข็ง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  โอเคอันยอง อันยองค่ะ เออ อุ๊ฟ เออตอนนี้กำลังเล่นเกม Dragon Raja อยู่นะฮะ ตอนนี้กำลังเก็บเลเวลไปทำกิจกรรมอยู่ เป็น Story Mode ครับ อูฟ อูฟ อู้เลือดเลอะเอ้ยรถมันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้เกือบไป อยู่ตรงไหนอีก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ใจเย็นๆ โอ้ my god ใจเย็นๆอย่าทำกันแบบนี้อย่าทำกันแบบนี้อย่าทำกันแบบนี้ ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ พูดมังกรซะด้วย ว้าว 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 อย่าตามฉันมา อย่าตามฉันนะ โอ้โห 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 คิดว่าชุดเป็นไงบ้างอ่ะ มันเหมาะสำหรับเรา โอ้ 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 ใจเย็นๆ ใจเย็น อย่าทำกันแบบนี้ คืออีหยัง คือหยัง อึด อุ๊บ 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 Run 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 for your life โอเค อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน อย่ามาฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน ขอร้อง โอเค เย่ อยู่แล้ว ไงต่อครับ อยู่ไหน อยู่นั่นเอง เฮ้ย อยากเอาเพลงซะหน่อยไหม จะเอาเพลงหน่อยไหม หรือว่าอะไร จะเปิดเพลงหน่อยไหม หรือว่าอะไร โอเค เราชอบชุดนี้นะ มันเหมาะ กับเราดีมั้ง เรากะจะลงคลิปไปนะ ดู storyboard คร่าวๆก่อนหรือไม่ก็นะ draft ของ แอนิเมชันซีรีส์ก่อนก็ได้นะ กำลังจะลงอยู่แต่ว่าขี้เกียจก็เลยมาไลฟ์อันนี้ก่อน นะอวดเลเวลให้ดูด้วย <laughs> ล้อเล่น ห่วย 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 ใครอึดอัดใจอะไรตอนนี้ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะ มันก็ไม่ได้ถือสาอะไรอยู่แล้ว โอ้ my god อุ๊ฟ Thank you thank you thank you so much I will kill มันเอง ฆ่ายากจังฟะเดี๋ยวก่อน อูฟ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  เออ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีก อีก โอ้ It's here It's on now อุ๊ฟอุ๊ฟอย่าเข้าใกล้ฉันโอ้โดนจนได้ อย่าทำอะไรฉัน อย่ามันไม่โอเค อย่า ไอหมีนี่มันโหดมากจริงๆ ออกไปจากฉัน ออกไปจากฉัน เดี๋ยวนี้ ออกไปจากฉัน ฉันขอร้องล่ะ ไอหมีนี่มันโหดจริงๆ ห่วย อูฟอย่าทำอะไรฉัน อย่าทำอะไรฉัน ใจเย็น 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 อูฟ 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 อาจจะได้ยินเสียงบ่นหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเค ใส่อันตีรัวๆคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เอื้อ เอื้อ อย่าทำร้ายฉัน อย่า อย่า stop it อย่าทำร้ายฉัน Why Why โอ้ในที่สุด เออลืมไปว่ามันยังมีอีก อยู่ไหนครับ อ๋อ อยู่นี่ เรามาเปลี่ยนที่ดีกว่าไหม เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่ นี่ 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 น่าจะดี เดินผ่าฝูงแบบสวยๆ อูฟ อูฟ โอ้ ตายไปเลย ตาย อูฟ ไปเลยครับ โอ้ ตอนนี้ เกลียดไอ้หลอดพวกนี้มากเลย ขอร้องเถอะ อูฟ สักทีเถอะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ คริติคอลด้วย ขึ้นแสง ปิ้วปิ้วปิ้ว น่ารักจัง โห โอ้ โอ้ ใจเย็นๆ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โหเหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ อยู่โอ้อยู่นั่นเอง โซลาบูโด อึบ โอ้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  run run for your life โอเค กลับไปกลับไปกลับไป อึบอึบ ชอบ skill ที่สองนะมันสวยดีมั้ง skill นี้ก็เสริมกัน โอ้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  อู้ฉันโดนจนได้ bye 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 อ้าวโดนเฉยอย่าทำลายฉัน อย่าทำลายฉัน อย่าทำลายฉัน โอ้ โอ้อย่า โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ตัวนี้มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อย่าเพิ่งคิดอะไรนะโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดิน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  เดินรอบรอบ อู้ เมื่อไหร่จะตายสักที อุ้ย รำคาญชะมัด ได้ อูฟสักทีเถอะ ฉันขอร้องละ เหนื่อย ฉันต้องการไปเลเวลถึงยัง โอ้ย เออ ยังครึ่งทาง ไม่ถึงครึ่งทางเลยซ้ำไป โอ้ ได้แล้ว เย้ เออ ยังไม่เสร็จนะครับ คือเป็นไงบ้าง เลือกของมันไม่มีวันหมด <laughs> เดี๋ยวเราจะ เปิดเพลงสักหน่อยไหม เปิดเพลงก็ได้นะ จะเปิดดีไหม เปิดดีกว่า แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคอยนะ ปิด ขอป้องกันปิดแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าเราหายไปนะ เดี๋ยวเราขอไอ้นะ ปิดหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่ง พอดีว่าเดี๋ยวเราจะไอ้นะ เลือก ไอ้นะ เลือกเพลงแป๊บหนึ่งนะ โอ้ดี